สุขภาพปฐมภูมิครั้งนี้ จึงถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ก็หวังว่าผู้เข้ารับการอบรมไม่ว่าจะเป็นในระดับ ของรพ.สต.ศูนย์สุขภาพชุมชน ในระดับอำเภอ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาร่วมอาสาสมัครในภาคส่วนต่างๆนั้น ท่านทั้งหลายท่านมีโอกาสดีที่ได้อยู่ในกลุ่มพื้นที่ที่มีการ ตั้งใจที่จะพัฒนารูปแบบ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับเอาประสบการณ์ต่างๆที่จากการสัมมนาในครั้งนี้ ไป ดำเนินการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ครับผมคิดว่าในการสัมมนาในครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้ก็เพราะความร่วมมือร่วมใจนะครับตามที่ท่าน ประธาน หรือผู้ประสานงานจัดงานได้กราบเรียนครับว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือมหาวิทยาลัยนเรศวร ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข ส่วนของท้องถิ่น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติส่วนของ เทศบาล นครสวรรค์ตลอดถึงพี่น้องประชาชนครับ ความร่วมมือเช่นนี้เป็นความร่วมมือที่กระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลเราต้องการให้เกิดขึ้นครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดในครั้งนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการ สัมมนาทางวิชาการเพื่อพัฒนาระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิในเขตภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางตอนบน ขอให้การสัมมนาครั้งนี้จงบรรลุวัตถุประสงค์ และขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังโชคดีตลอดไปขอบคุณครับ
ครับขณะนี้ธง ศรัทธาแห่งปฏิญญานครสวรรค์นะครับได้ขึ้นสู่บนเวทีเพื่อที่จะได้มอบต่อให้กับท่านประธานและประธานร่วมนะครับที่จะได้ดำเนินการปักธงเพื่อสานต่อการดำเนินการสร้างระบบ บริการปฐมภูมิที่มีคุณภาพให้กับพี่น้องประชาชนใน5จังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะครับ ครับก็ใน ชุดแรกนะครับ5ธงแรกนะครับจะขอเรียนเชิญ ธงทาง ด้านซ้ายของเวทีนะครับได้มอบให้กับผู้บริหารชุดที่1นะครับได้กรุณามอบธงให้กับผู้บริหารก่อนครับ และก็ชุดที่2ครับ ทางด้านขวามือของเวทีครับ มอบธงยังไม่ปักครับยังไม่ปักครับ ในลำดับแรกนะครับจะขอเรียนเชิญ ผู้บริหารชุดแรกนะครับได้ปักธงครับในการดำเนินการสานต่อปฏิญญานครสวรรค์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับเป็นนายกเทศมนตรีท่านเลขาธิการนะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ครับ ถัดไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารและภาคีเครือข่ายชุดที่2นะครับในการดำเนินการปักธงสานปฏิญญานครสวรรค์ครับขอเรียนเชิญ5ธงถัดไปครับ ครับ เนื่องจากว่าเราได้รับเกียรติจากหลายท่านมากนะครับจะช่วยกันนะครับในการปักธงนะครับ ครับเชิญปักได้เลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับและกระธงจากผู้ที่สานปฏิญญาจาก5จังหวัดนะครับจะได้มอบต่อให้กับท่านประธานและประธานร่วมนะครับขอเรียนเชิญครับ ธงจากผู้สานฝันจาก5จังหวัดครับ ท่านผู้มีเกียรติครับเราจะนับพร้อมกันดีไหมครับว่าเราจะสานปฏิญญาแห่งนครสวรรค์นะครับนับถอยหลังนะครับ3 2 1พร้อมกันนะครับเอาเริ่มนะครับ3ดังๆครับ3 2 1ตบมือเลยครับขอสานฝันปฏิญญานครสวรรค์ครับจากท่านประธานและประธานร่วมครับ ครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารท่านประธานทุกท่านนะครับได้ขยับเดินขึ้นมาหน้าธงนะครับ ในลำดับแรกขอเรียนเชิญ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์นะครับนายแพทย์บัวร้อยศรีประทักษ์ครับได้รับมอบโล่ที่ระลึกจากท่านประธานครับขอเรียนเชิญครับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญนายแพทย์พิทยาไพบูลย์สิรินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทครับ เรียนเชิญนายแพทย์ณัฐพรวงศ์สุทธิภากรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรครับ เรียนเชิญผู้แทนจาก นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรครับ ครับขอเรียนเชิญนายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีครับ ครับและก็สุดท้ายขอเรียนเชิญนายแพทย์ชูชัยสอนชำนิ ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต3นครสวรรค์ครับ ครับเป็น องค์พระรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรุ่นชัยชนะนะครับทรงประทับยืนนะครับ เป็น สิ่งมงคลที่ ดำเนินการสร้างโดยคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นเนื้อโลหะนะครับพร้อมกับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์จากพระเกจิอาจารย์ดังนะครับที่จะมอบให้กับท่านนะครับ ครับ เรียนเชิญนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครสวรรค์ครับ ท่านจิตรเกษมนิโรธนรัตน์ครับ เรียนเชิญประธานสภาเทศบาล เรียนเชิญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนครสวรรค์ครับเรามี เงินสนับสนุนการศึกษามอบให้ท่านด้วยนะครับจาก มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับขอเรียนเชิญรับมอบทั้งอาจารย์ครับอีกนิดนึงครับเป็นเงินสนับสนุนการศึกษานะครับเป็นอาจารย์ของท่านคณบดีด้วยครับ ในลำ ครับถัดขอเรียนเชิญที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่ ครับขอขอบพระคุณท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมามอบของที่ระลึกให้กับประธานในพิธีและก็ผู้ที่ให้การสนับสนุนภาคีเครือข่ายในการพัฒนาระบบ ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ครับ
ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เพื่อน ร่วม อาชีพ เพื่อนร่วมอุดมการณ์ทั้งหลาย วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้น ชื่นชมแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน ที่บอกว่าเพื่อนร่วมอาชีพก็เพราะเราเป็นนักสาธารณสุขด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงการสาธารณสุข ปฐมภูมิ หรือที่ผมถนัด ผมก็จะชอบพูดว่าเป็น primary health care อะไรนี่ และวันนี้ที่ตื่นเต้น ชื่นชมนั้นเนี่ย เพราะบรรยากาศ และกิจกรรมที่เริ่มต้นมาเมื่อเช้าเนี่ย ทำให้ผมนึกถึง งานที่ผมทำ คล้ายๆกันแบบนี้เมื่อสัก25 ปี ก่อนโน้น เมื่อครั้งที่เป็นผู้อำนวยการสถาบันสาธารณสุขอาเซียน ตอนนั้นกำลังยังหนุ่มแน่นอยู่ คู่กับอาจารย์หมอไพจิตร ปวบุตรที่ยังหนุ่มแน่นอยู่เช่นกันตอนนั้น เราพูดถึงสาธารณสุขปฐมภูมิหรือว่า primary health care อะไรต่างๆนี่ แล้วก็มีการจัดประชุมทำนองนี้แหละครับ แล้วก็ได้ประกาศเหมือนกันอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้ใหญ่โตคึกคักแบบนี้ ประกาศตอนนั้น เรียกว่าปฏิญญา ศาลายา ที่มหิดลครับ ให้ชื่อว่าศาลายา Declaration ครับวันนี้มีเวลาไม่มาก แต่หัวข้อที่ให้ผมพูดสำคัญมาก เพราะคำที่เราประกาศไปนั้นเนี่ย มีความสำคัญแต่จะให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าการจะเอานำเอาปฏิญญาที่พูดไว้แล้วเนี่ยไปทำให้เป็นประโยชน์จริงๆจังๆได้อย่างไร ทำได้อย่างไร ทำได้โดยพวกเรานี่แหละ แล้วพวกเราจะทำอย่างไร พวกเราต้องฝึกและพัฒนาและเสริมความเป็นผู้นำของพวกเราให้แข็งแกร่ง และคมมากขึ้น ท่านทั้งหลายมีภาวะผู้นำในด้านการสาธารณสุขมามากพอสมควรเป็นต้นทุนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาพูดนี่ คงไม่ได้มาสอน แต่มาพูดเพื่อเตือนความจำ แล้วก็มาให้ความมั่นใจแก่พวกเราว่าภาวะผู้นำนั้นสำคัญอย่างยิ่ง หัวข้อวันนี้นอกจากจะเป็นการพัฒนาภาวะผู้นำนักสาธารณสุข เพื่อเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดการเตรียมตัวสำหรับพวกเรานั้นน่าจะเป็นอย่างไรผมก็อยากจะถือโอกาสกราบเรียนไว้ ในฐานะพี่คุยกับน้อง เพื่อนคุยกับเพื่อนนะครับ เป็นการทบทวน เป็นการฟื้นฟูสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ให้ชัดเจนมากขึ้น เวลาพูดถึงภาวะผู้นำต้องแยกออกจากคำว่าผู้นำ เพราะผู้นำนั้นเนี่ย อาจจะเป็นได้โดยตำแหน่ง นะครับแต่งตั้งขึ้นมา เป็นลูกท่านหลานเธอเป็นเฒ่าแก่แล้วก็มีลูกเฒ่าแก่ออกมาเป็นคนนำก็เรียกว่าเป็นผู้นำ ผู้นำบางคนก็มีภาวะผู้นำดี ผู้นำบางคนก็อาจจะมีภาวะผู้นำไม่ดีหรือดีไม่มาก แต่คนที่เป็นผู้น้อย ที่เรียกว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย บางที ไม่เรียกว่าเป็นผู้นำโดยตรงแต่ว่ามีภาวะผู้นำที่สำคัญก็ได้ แล้วภาวะผู้นำนั้นเนี่ยถ้าพูดให้สั้นที่สุดเพื่อให้เวลามันเกิดความหมายและความสำคัญกับพวกเรานั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า ผู้นำมีลักษณะสำคัญอย่างหนึ่ง ที่เด่นๆ ผมชอบใช้คำเริ่มต้นของการพูดถึงผู้นำนี่สักสองประโยค ประโยคที่หนึ่งนั้นคนเป็นผู้นำทุกคนทุกระดับ เป็นคนชอบฟัง และผมก็ให้เติมความหมายว่าฟังเป็น จับประเด็นได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องพูดกับใครต่อใครเป็นเพื่อนร่วมงานลูกศิษย์ลูกหาที่ไหนก็บอกว่าถ้าจะเป็นผู้นำ หรือจะมีภาวะผู้นำที่ดีนั้น งานอันแรกที่สุดคือต้องฟังให้เป็นจับประเด็นให้ได้ เพราะฉะนั้นในบทความหรือตำราบางเล่ม เวลาจะพูดถึงการพัฒนาภาวะผู้นำเขาจึงพูดว่า จงฟัง จงฟัง และจงฟัง เมื่อฟังแล้วเนี่ยก็ต้องไม่พูด คือถ้าเราจะพูดก็ต้องไม่ฟังคล้ายๆอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคนที่มีภาวะผู้นำมักจะเป็นคนชอบฟังครับฟังฟังฟัง แล้วเวลาคนที่เป็นผู้นำจะตัดสินใจอะไรนั้นเนี่ย เขาจะฟังก่อน เขาจะฟังก่อน ก่อนจะตัดสินใจนั้นผู้นำก็จะมองดูสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหานั้นแบบเทาๆเขาจะไม่พูดทันทีว่าขาว เขาจะไม่พูดทันทีว่าดำแต่เทาๆภาษาฝรั่งเรียกว่าเกรย์ ใครมาพูดยังไงก็